สวัสดีครับ พบกับridshareเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเผยเทคนิคการกด คีย์ลัดต่างๆในเกม Red Alert และก็ยูรินะครับ จะทำให้ทุกท่านเนี่ยเป็นเหล่าโปรเพลเยอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง <laughs> พูดกันแล้วก็ไม่รู้จะหัวเราะทำไมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ไปกดเริ่มเลย นะครับ เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ นี่คือ MCV เราต้องการที่จะให้มันนะครับ คลิกมันแทนที่เราจะกดตรงนี้ฮะ เรากดตัว N แทนนะครับ แล้วก็กดตัว D ครับ D คือการฐานหรือ
New construction options.
วางป้อม เรากดตัว N แทนนะครับ แล้วก็กดตัว D ครับ D คือการฐานหรือ
New construction options.
วางป้อม นะครับ จากที่เราต้องกดตรงนี้ฮะ ไม่ต้องครับ เรากดตัว Q มันจะเลื่อนมาที่ ฐานนะครับ แล้วกดตัว W มันจะเลื่อนไปช่องที่2ก็จะเป็นการสร้างปุ่มหรือป้อม 3 ก็คือจะกดไปที่ E นะครับ
Construction complete.
E นี่คือมันจะไปที่ส่วนของคนนั่นเอง แล้วถ้ากดตัว R นะครับ กดตัว R มันจะไปที่ช่องที่4นะครับ ก็คือการสร้าง การสร้างรถและก็เครื่องบินนะครับ นี่ผมกดตัว Q นะฮะ จากตอนแรกผมอยู่ที่3นะครับ แล้วผมกดตัว Q ปุ๊บ มันจะเด้งมาที่หน้าแรกให้นะครับ แล้วก็เอา ไอ้ตัวเนี้ย เอาตัวเนี้ย เอาลงรถแรกเนี่ย จากที่เราต้องคลิกอย่างนี้ฮะ ไม่ต้องฮะ เรากด Q ได้เลย มันจะ มาวางเนี่ยฮะ ผมเลื่อนเมาส์ตรงไหนก็ได้ แล้วกดตัว Q มันก็จะเด้งนะครับ มันจะเด้งมาให้วางได้เลย ก็กดวางคลิกซ้ายไปครับ
New construction options.
ลงรถแล้วนะครับ มันก็จะเพิ่มช่องที่4มาให้ เราก็กดตัว R ครับ ตัว R นี่ก็จะเป็นการ
Construction complete.
เลือกมาช่องที่4นะครับ แล้วก็สามารถสร้างรถได้นะครับ
Building.
Sir?
ถ้าสร้าง GI ท่านมาเมื่อกี้ เรากดตัว D นะครับ บางทีมันจะตั้งป้อมนะครับ เรากดตัว D นะครับ บางทีมันจะตั้งป้อมนะครับ
The trade.
ส่วนนะครับ ส่วนรถอย่าง นี้ฮะเราใส่คนเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยฮะ
Unit ready.
แทนที่เราจะต้องกดตรงนี้นะฮะ
IFV ready.
เรา ก็กดเป็นตัว D แทนนะครับ
I've got the knowledge. Everything's made to fit.
D มันก็ออกมาเช่นกันนะครับ Z นะฮะ กด Z ค้างไว้นะครับ คลิกนะฮะ แล้วก็ลากไปเลยนะฮะ นี่ฮะ มันก็จะทำตามคำสั่งนะครับ เดินจุดนี้ก่อน1ครั้ง1ครั้ง1ครั้ง แล้วก็ไปจนถึงจุดสิ้นสุดที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ถ้าเรา ต้องการให้มันเดินเป็นวนลูปนะครับ หรือเป็นเดินวงกลมนะฮะ เราก็กดได้เลย กด Z ค้างไว้นะครับ แล้วคลิกฮะ เนี่ย คลิกไปให้เป็นรอบๆนะครับ เราต้องการให้มันเดินตรงไหนก็ สั่งไว้อย่างนั้นนะฮะ และหลังจากนั้นเราก็มาคลิกตรงข้างหน้านะครับ จุดเริ่มต้นมันกดไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราจุดต่อไปนะครับ ก็กดได้เลย มันก็จะวนลูปให้อีกนะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะวิ่งวนให้นะครับ ผมต้องการที่จะเรียกนะ
Chronosphere detected.
ครับรถเนี่ยฮะ
Unit ready.
Panels charged.
รถนี้นะครับ
Lens shifters in working condition.
ทั้งหมดนะครับผมกด
Force shield ready.
ที่
Panels charged.
รถปริซึมคันเดียวนะครับแล้วกด T ครับ
Panels charged.
กด T หนึ่งครั้ง มันจะเรียกเฉพาะที่อยู่ในหน้าจอนี้นะครับรถปริซึมที่อยู่ในหน้าจอนี้มันจะเรียกมันทั้งหมด
Prism sensor stable.
Reinforcements ready.
นะฮะ
Positional data received.
แต่ถ้าผมต้องการจะเรียกทั้ง map เลยนะครับสมมุตินะครับสมมุติตรงนี้อยู่ตรงนี้ฮะ
Dioptic manifold clear. Compensating for terrain flux.
นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
Lens shifters in working condition.
อยู่ตรงนี้มันไม่เยอะอยู่ใน map นะครับพอผม
Prism sensor stable processed.
กด T หนึ่งนะฮะ
Prism sensor stable.
T ตัวเดียวปุ๊บมันก็มาแค่ 2นะครับ
Dioptic man compensating for terrain flux.
แต่ถ้าผมต้องการให้ตัวนี้มาด้วยนะครับหรือตรงที่อยู่ตรงไหนก็ตามนะครับรถปริซึมที่อยู่ใน map นะครับผมก็กด T 2ครั้ง ครับ
Prism sensor stable. Positional data received.
ปุ๊บมันก็จะเรียก รถปริซึมที่อยู่ใน map ทั้งหมดนะครับมา กดปุ่ม P ครับ กดปุ่ม P นี่คือมันจะเรียกทั้งหมดนะครับกดปุ่ม P ครั้งแรกมันจะเรียก unit ทั้งหมด ที่อยู่ในหน้าจอของเราเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเรากด2ครั้ง มันจะเรียกทั้ง map เลยนะครับ ที่เป็น unit ทั้ง map นะครับมันจะเรียกมา สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ที่ฐานคนอื่นนะครับหรืออยู่ที่ map ตรงไหนก็ตามนะครับของ map เรากด H นะครับมันจะเด้งกลับไปที่ฐาน เนี่ยฮะมันจะเด้งกลับมาที่ฐานแม่นะครับก็คือฐานใหญ่ของเรานั่นเอง
Our base is under attack.
นะฮะ สมมุติว่าผมต้องการซ่อมนะครับกดตัว K นะครับแล้วก็กดคลิกกดตัว K นะครับแล้วก็กดคลิก ถ้าเป็นตัว L นะครับตัว L นี่จะเป็นการขายนะครับ เนี่ยฮะเวลาเราโดนศัตรูบุกเข้ามานะครับแล้วเรารู้ว่าตรงเนี้ยจะพังแน่นอนนะครับเราก็ชิงขายนะก่อนนะครับถ้าเราไปกดปุ่มตรงนี้กดปุ่มขายตรงนี้มันก็ช้าไปนะครับ ปุ่มขายนี่มันช้าไปแล้วก็กดตัว L นะครับตัว L ปุ๊บขายได้เลยปั๊บ
Structure sold.
ประมาณนี้มันก็จะเร็วหน่อยครับ
Condition.
เราสั่งเดินอยู่นะครับสั่ง เดินอย่างนี้ฮะ
Compensating for terrain flux.
เราสั่งเดินปุ๊บแล้วเราต้องการให้มันหยุดเรากดตัว S มันจะหยุดเลยนะครับมันจะหยุดทันทีนะครับ ครับ
New coordinates processed.
ตัว G เนี่ยพอเรากดใช่ไหมครับมันจะเป็นการตั้งการ์ดนะครับถ้าศัตรูเดินมาแถวนี้นะครับมันจะเดินหน้าเข้าไปยิงทันทีนะครับ
Compensation error.
Construction complete.
Readjusting stabilizer.
นี่แล้วเรากดตัว G นะครับ มันจะเดินหน้าเข้าไปยิงเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องสั่งแต่มันจะไปยิง unit นะครับหรือป้อมปืนนั่นเอง
Unit promoted.
นี่ฮะเราไม่ต้องสั่งเลยนะครับกดตัว G
Unit promoted.
ทำให้เป็นการกระจายกำลัง นะครับ
Unit ready.
ก็คือมันจะ สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นการกระจายกำลังครับแทนที่ตอนแรกเราจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ฮะ
Made for speed.
อยู่ติดกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ฮะแล้วก็ กด X
Warning, lightning storm created.
มันก็จะ กระจายฮะ
Unit ready.
ประมาณนี้ครับ
Unit lost.
ส่วนกดปุ่ม C นะครับกดปุ่ม C มันจะเป็นการปลุกอารมณ์นะครับอย่างเช่นเฮโหร้องเยขึ้นมานะฮะเนี่ย มันก็เรียกว่าปลุกใจนะครับปลุกใจนะครับ แต่จริงๆก็เราเล่นคนเดียวก็คนเดียวนะฮะแต่ถ้าเราเล่นกับทีมก็มีโอกาสส่วนช่วยได้ด้วยนะครับมั้งนะครับมั้ง ถ้าเราสั่งปุ่ม control นะครับ
Destination, Commander?
มันจะสั่งยิงหรือสั่งทำลายไปจุดใดจุดหนึ่งที่เรากดคลิกไปนะ
Commencing assault.
ครับ
Driver up.
หรือกดสั่งไปนั่นเอง
Construction complete. Low power.
Unit reporting. Securing position.
สมมุติว่าผมสั่งยิงต้นไม้นะฮะก็ ยิงต้นไม้ฮะ
Commencing assault. Securing position.
หรือบางครั้งเนี่ย
Bound forward.
รถของฐานเราเนี่ย โดนอะไรครับโดนแมงมุมเข้านะครับเราก็ยิง
Unit lost.
นะครับสามารถยิงได้นะครับรถฐานตัวเองนี่ฮะเราเห็นว่ามันกำลังจะพังอย่างเงี้ยครับเรากด control ค้างไว้แล้วก็กดคลิกยิงครับ
Closing in.
Unit lost.
มันก็จะทำ
Fire zone confirmed. Driver up. On our way, sir.
Warning, lightning storm created.
ปุ่ม Space Bar นี่มันจะกลับไปที่เกิดเหตุล่าสุดนะฮะ ก็คือเราจะเห็นว่า ตรงนี้เมื่อกี้นะครับเกิดเหตุล่าสุด
Low power. Unit lost.
ก็จะกลับ เนี่ยฮะเกิดเหตุล่าสุด ให้เรากด alternate นะครับแล้วกดไปที่คนนะครับ
On our way, sir. Outstanding.
มันก็จะวิ่งเข้าไปเหยียบคนให้ทันทีแล้วครับ
Good to go. On our way, sir.
สั่งได้เฉพาะรถถังนะครับ
Outstanding.
ครับดูนะฮะ
Good to go.
เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปเหยียบนะครับโดยกด alternate ตอนแรก คลิกไปที่รถถังก่อนนะครับแล้วกด
Ready to roll.
alternate ครับ
High speed, low drag.
แล้วก็คลิกไปที่คนนะ
On our way, sir.
มันก็จะวิ่งไปเหยียบคนให้
Vehicle ready. High speed, low drag.
นี่ฮะ
On our way, sir. Good to go. Securing position.
เราเลือกตามสั่งได้เลย มันก็จะวิ่งไปเหยียบให้ทันทีนะครับ
High speed, low drag.
Reinforcements ready.
ผม
Ready.
สมมุติว่าผมต้องการให้ นะครับกลุ่มรถถังก้อนนี้ครับเป็นเลขหนึ่งนะครับ
Vehicle ready.
ผมก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็บวกด้วยเลขหนึ่งครับ
Reinforcements ready.
Ctrl ค้างไว้แล้วก็กับเลขหนึ่งครับมันก็จะเป็นเลข หนึ่งอย่างเงี้ย
Ready to roll.
Unit lost.
แล้วเราจะตั้งเลข2เลข3ก็ได้นะครับเนี่ยฮะมันจะขึ้นตามที่เราตั้งกด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็กด เลขตามไปเลยนะฮะ มันก็จะได้สูงสุดที่เลข1ถึง9แล้วก็กับ0ด้วยนะครับ0ก็กดได้นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ตั้งไว้เลย สมมุติบางครั้งเนี่ยเรามีกองกำลังอยู่ประมาณ3กองนะครับ แล้วก็แบ่งได้เลยนะครับ
Unit reporting.
อันนี้ ก็เป็น control 1นะครับ
Good to go.
เป็นกลุ่มที่1อันนี้ control 2 นะกลุ่มที่2
Vehicle ready.
control 3กลุ่มที่3 อย่างนี้นะครับ
Need a conversion?
เป็นต้น ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการกดให้รถคุ้มกันนะครับ
Tools of the trade.
กดที่ปุ่ม Control Alternate นะครับ ปุ๊บมันก็จะวิ่งไปคุ้มกันรถ คันนั้นให้นะฮะ
Unit lost.
เนี่ยมันจะวิ่งไปคุ้มกันรถถ้าเป็นรถนี้จะเป็นวิ่งกันไปซ่อมนะครับวิ่งไปซ่อมรถให้ครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วรถคันนี้ไปไหนมันก็จะตามไปด้วยนะ
Yes, sir. Outstanding.
Our base is under attack.
ครับดูเห็นไหมฮะ เราจะไปไหนมัน ก็ตามไปด้วยนะครับ
Bound forward.
ก็คือถือว่าเป็นรถคุ้มกันนะครับ
Unit lost.
ไม่ใช่ว่ารถแค่เฉพาะรถนี้นะครับที่คุ้มกันนะครับรถนี้ก็ สามารถ
Ready to roll.
กดไปคุ้มกัน รถคันอื่นได้ด้วยนะครับ
On our way, sir.
สมมติว่าผมต้องการให้รถกริซลี่นี้ไปคุ้มกันรถนี้นะฮะ รถซ่อม นะครับผมก็กด Ctrl นะครับ Alternate ค้างไว้พร้อมกันแล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ ที่รถ คันที่เราต้องการให้คุ้มกันโอเคพอรถคันนี้เดินไปไหนนะครับคันนี้ก็จะตามไปด้วยนะ
Tools of the trade. Yep. Yep. Running smooth. Need a conversion?
ประมาณนี้ครับ
Made for speed. Yep.
โดยปกตินะครับรถสอยกลางอากาศของพันธมิตรนะ
Transformer panels in order.
ครับ มันจะไม่ยิงอยู่แล้วนะครับ
On the go. On the go.
ถ้ามันเจอศัตรูนะครับ ถ้าเราวิ่งอย่างเงี้ยฮะ
Watch my dust. We've got him.
มันจะไม่ ยิงนะครับ
Watch my dust.
มันจะไม่ยิงเห็นไหมฮะจะไม่ยิงนะครับ แต่เราต้องการให้มัน
Running smooth. Made for speed.
นะครับเคลื่อนที่พร้อมกับการยิงไปด้วยนะครับ เราก็กด Ctrl Shift นะครับ พอเราเห็นว่าสัญลักษณ์นะครับ มันจะเป็นตอนแรกถ้าเรากด Ctrl เฉยๆนะครับ มันจะเป็นปุ่มอย่างนี้ฮะลูกศรวิ่งเข้าตรงกลางนะครับ แต่พอเรากด Shift เนี่ยครับมันจะลูกศรวิ่งเข้าตรงกลางแล้วก็วนๆด้วยนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเวลาเรากดไปใช่ไหมครับ ไปตรงจุดนั้นปุ๊บ ถ้ามันเจอศัตรูมันก็จะยิงด้วยนะครับ
Watch my dust.
ผมกดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวพอมันเจอศัตรูมันยิงเลยฮะ
On the go.
คือมันจะหยุดยิงเลยนะฮะ แล้วมันก็ไปทำงานต่อของมัน
Made for dust.
ปกติมันจะไม่ยิงนะครับแต่นี้พอมันเจอศัตรูปุ๊บมันจะยิงนะครับ ถ้าเรากด Ctrl กับ Shift นะครับ ถ้าเราต้องการให้หมาลาดตระเวนนะครับ แล้วก็ กดที่ตัวหมานะครับปุ่มหมาแล้วก็กด Z นะครับ ค้างไว้ครับ แล้วก็ เลือก วงที่เราต้องการได้เลย ไม่ลาดตระเวนนะครับ พอเราลากถ้าทำอย่างนี้คือมันจะไม่ลาดตระเวนมันจะไปครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ลาดตระเวนก็กด ให้มันวนไปจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะ ประกบจากเส้นนี้ไปถึงเส้นนี้นะฮะ ก็คือจากเส้นสุดท้ายไปจนถึงเส้นที่เรากดให้มันลาดตระเวน ปุ๊บมันก็จะเป็นวงกลมให้นะครับ แล้วถ้าเราต้องการที่จะให้มันวนเป็นรูปวงกลมนะครับ หรือลาดตระเวนแล้วพร้อมกับทำลายศัตรูไปด้วยนะครับ
Ready to roll.
ทำลายศัตรูไปด้วยนะครับ
Outstanding.
ก็คือให้เรา กดอะไรครับ
Unit reporting. Outstanding.
กด Ctrl Shift นะครับ แล้วก็กด Z นะฮะ กด Z ใช่ไหมฮะ แล้วก็กด ให้มันครบรอบวงกลม มันก็จะ วนลาดตระเวนพร้อมที่จะป้องกันฐานไปด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเจอศัตรูมันก็จะทำลายศัตรูทันทีนะครับ
Oh no!
หากชอบคลิปนี้นะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องผมใน YouTube ด้วยนะครับ คือช่อง ridshare Channel นะครับ
Okay. Okay.